ก็จะไม่ค่อยได้ยินเพื่อนเขาอาจจะรู้สึกรำคาญได้พอใส่เครื่องช่วยฟังแล้วรู้สึกว่ามี confidence มากยิ่งขึ้นค่ะก็ได้ยินแล้วค่ะแล้วก็คุยกันได้อย่างสนุกสนานเลย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญแนะนำตัวก่อนได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวปณชาเทศทองค่ะชื่อเล่นชื่อว่าฟรองก์ค่ะอายุ 20 ปีค่ะ
ก่อนหน้านี้ตอนยังไม่มีเครื่องช่วยฟังการได้ยินเป็นยังไงบ้างคะ
การได้ยินอาจจะสูญเสียไม่ค่อยเยอะค่ะแต่ว่าจะรู้สึกว่าเริ่มฟังเสียงคนรอบข้างแล้วต้องพยายามให้เขาพูดซ้ำหรือพูดทวนอยู่บ่อยๆค่ะ
แล้วมีเหตุการณ์ไหนบ้างคะที่รู้สึกว่าเราต้องใช้เครื่องช่วยฟังแล้ว
หนูก็เป็นนักเรียนมหาลัยนะคะ จะเริ่มรู้สึกว่าฟังเสียงครูเลคเชอร์ได้ไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ บางคนเขาอาจจะพูดค่อนข้างที่จะเบาค่ะ หรือว่าเวลาคุยกับเพื่อน โดยเฉพาะเพื่อนที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ ต้องให้เขาทวนคำพูดอยู่บ่อยๆ แล้วบางทีเพื่อนเขาอาจจะรู้สึกรำคาญได้ แล้วก็แบบไม่อยากที่จะพูดใหม่หรือพูดทวนอีกรอบแล้วค่ะ
ตอนแรกเรามีความกังวลอะไรบ้างไหมคะก่อนที่เราจะใช้เครื่องช่วยฟัง
ส่วนตัวก็รู้สึกว่าไม่ค่อยกังวลอะไรเท่าไรค่อนข้างที่จะโอเคเกี่ยวกับการใส่เครื่องช่วยฟังอะไรอย่างงี้อยู่แล้วค่ะ
แล้วหลังจากที่ได้ใช้เครื่องช่วยฟังอะค่ะ ความรู้สึกก่อนใส่กับหลังใส่แล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ
พอใส่เครื่องช่วยฟังแล้วรู้สึกว่ามี confidence มากยิ่งขึ้นค่ะไม่ต้องคอยพึ่งเพื่อนให้เพื่อนคอยฟังคนอื่นให้อยู่บ่อยๆรู้สึกว่าพื้นฐานชีวิตก็รู้สึกค่อนข้างดีค่อนข้างที่จะ improve มากขึ้นเวลาคุยกับใครก็รู้สึกว่า conversation มันค่อนข้างที่จะลื่นไหลมากยิ่งขึ้นค่ะ
มีความมั่นใจที่จะสนทนาแล้วก็พูดคุยกับคนอื่นมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมีใครบ้างคะที่เห็นความเปลี่ยนแปลงพอเวลาเราใส่แล้วมันดีขึ้นจริงๆ
อย่างเช่นแฟนของหนูอะค่ะ เพราะว่าปกติแฟนของหนูก็คอยฟังให้หนูอยู่บ่อยๆค่ะ <laughs> แล้วก็มีคุณพ่อหนูด้วยค่ะ เมื่อก่อนคุณพ่อชอบบอกว่าหนูไม่ค่อยได้ยินเสียงคุณพ่อจากข้างหลังรถ ตอนนี้ก็ได้ยินแล้วค่ะ แล้วก็คุยกันได้อย่างสนุกสนานเลยค่ะ
แล้วความรู้สึกของเราตอนเข้ามาทดลองเครื่องครั้งแรกบรรยากาศในร้านเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าร้านค่อนข้างที่จะเงียบสงบเลยค่ะ สะอาดแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีค่ะ
มีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญของเราหรือว่าร้าน Digibionic ของเราบ้างไหมคะ
รู้สึกว่าพนักงานน่ารักเลยค่ะ ให้คำปรึกษาที่ดีแล้วก็คอยแนะนำเครื่องช่วยฟังที่เหมาะกับผู้ใช้ได้อย่างดีค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะ มีอะไรอยากฝากถึงคนที่เขากำลังลังเลว่าเขาจะใช้เครื่องช่วยฟังดีไหม อย่างเราเนี่ย เรายังเป็นเด็กมหาลัยอยู่แล้ว เรามีอะไรอยากจะฝากถึงคนอื่นบ้าง ไม่ว่าจะวัยไหนหรือว่าเพศไหนก็ตาม
ถ้าสมมุติว่าการได้ยินเริ่มรู้สึกว่าต้องให้คนอื่นคอยพูดซ้ำอยู่บ่อยๆก็อยากที่จะให้ลองมาปรึกษากับทางคลินิกว่าการได้ยินของเราสูญเสียขนาดไหนอยากให้ได้มาลองให้ลองการได้ยินว่ามันโอเคไหมเพราะว่ารู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตมันดีขึ้นจริงๆค่ะ